เดินไปเดินไป พาชาวแก๊งมาดูอะไรเนี่ย <laughs> ฮะ ชาวแก๊งชาวแก๊งชาวแก๊งฟันน้ำนมนี่ บรรยากาศดีมากเลยดูสิ อากาศดีมากเลยนะดูก้อนเมฆก็สวยดูดิลูก โอ้ โอ้งามแท้ๆเนาะ สาม สามวันติดกันที่มันมีฝนเอ้ยไม่มีฝนเนาะมีแต่แดด อากาศดีขนาดเลย ดูก้อนเมฆก็งาม <laughs> สนุกใหญ่เลย มันจะข้ามมาเหรอ มันจะข้ามมาได้เหรอ แม่แม่อะไร <laughs> เรียกมาเพราะว่าแม่แม่ โอ้ยเนาะ <laughs> ฮะ เรียกมาเพราะว่าเรียกแม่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  โอ้ยชาวแก๊งเอ้ย
เอาพอมาไม่เอาโทรศัพท์ลงไปมาหน่อย
<laughs> ชาวแก๊งเอ้ย ฮะ เออ โน่ dog dog ทั้งแม่ทั้ง dog เอาเอาไป <laughs> ชาวแก๊งชาวแก๊งเล็ก
มาแล้วมา
มาละแม่
มาอีกอย่ากลัวสิมา
นี่เหรอโพนี่ด้วยน่ะ
มันไม่ยาก
ม้าโพนี่บ่
โทนี่
แม่ ทำไมเป็นมาอย่างนี้
อืม มาไหม come on come on เรียกสิลูก
Come on เออ come on ให้ใจเรียก
come on come on come
เลย
ดูสินี่ come on come on ไม่มาเลยเห็นไหมน่ะ ไม่มาเลยเขาไม่มาเลย
ตรงนั้นมีแกะอ้วนๆแกะ
แม่ ไม่มา
อ้วนๆ
เออเขาไม่มาเลย
อยู่รั้วถัดไปมีแกะอ้วนๆเดี๋ยวไปดูแกะอ้วนๆ
ดูสุ
อะไร มา
เราก็ได้จะส่อง
แม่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 
ได้ส่องส่องเขาข้างนอก
พี่แทนห้ามเสียงดังเขากลัวพี่แทนพี่แทนห้ามเสียงดังพี่แทนห้ามเสียงดังมาแล้วจับไว้
เออมาแล้วอ่ะอ่ะ เอาหญ้าไว้เอาหญ้าไว้ให้เขาเดี๋ยวเขาก็มาหา
เขาหล่อไหมผม เขาหล่อมากไหม ผมตัวไหนหล่อผม
เออ
ถ่ายรูปเรียงกันไปนี่ใช่ไหมแหละ
เออ
กล้องอยู่ไหน
เอาแล้วแล้วข้ามข้ามเดี๋ยวเขาก็มาแล้วนะ
แล้วก็ตกแล้วนะนะมองตรงที่ ไม่ชันทำไมไม่มา
<laughs>
เดี๋ยวก็ล้มหัวทิ่มเลยนะตัวเองเตี้ยๆเอง
อ่ะเออไปฝั่งโน้นไปไปเรื่องไป
เออทิ้ง
พาไปฝั่งโน้นขิงไปเดินไปฝั่งโน้นลูกให้เขาลงไปทางโน้น
เออ
ตัวเองหัวล้มหัวทิ่มแหละสั้นๆ
อืม
จริงระวังยาก
เอง
ลงไป
ขา
เอาเอา
ของจับสิให้ของแบ่งของหน่อย
เอา ไป แบ่งด้วยแบ่งกันแบ่งกัน
เออทุกคนเลยได้ทุกคนแฟนล่ะ
นั่นไงนั่นไงมาแล้วนะเห็นไหมตามแล้วนะ
มาสิ
ตามแล้วนะตามไปไหนอ่ะ เอา <laughs> จะตามไปไหนอ่ะนะอ๋อจะตามไปทางโน้น
มันตื้น
เออโอ้ยแทนใจดีใจโอ้ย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 แทนใจดีใจพูน่ะลงแล้วลงแล้วเข้ามาแล้ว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  สี สีดำไม่มาน่ะมาแต่สีขาว
โอ้ขวัญจับเลยนู่นน่ะ ขวัญจับเลยเอามือเอื้อมไปจับเลยขวัญ
ฮะ
แทนเอายาให้น้อง
เฮ้ยมวนหลายบ่ดิ
โอ้อันนี้มันเหม็นมันเหม็นกระเทียมอันนี้น่ะพอรู้ละมันมีใบกระเทียมอยู่เขาเหม็น
ม่วนหลาย ม่วนหลาย
เดี๋ยวนี้ให้
โอ้ยมาแล้ว
โอ้ยมาหมดแล้วบ่นี่เฮ้ยเฮ้ยมาหลายบ่นี่โอ้ยโอ้ยแทนใจเอาหน่ะไปแล้วพี่แทนใจ
ทิ้งมันมีใบกระเทียมอันนี้ทิ้งก่อนเดี๋ยวพ่อเอาให้ใหม่
โอ้ ย
เขาไม่กินใบ
ม่วนหลายบ่นี่
เอาตัวทางโน้นตัวทางโน้นที่แทนบอกน่ะ
ว้าว สนุกเลยเด็กๆได้อยู่ได้เบิ่งนอกรั้วก็ยังดีมีแหงเนาะว้าว อ่าตัวอะไรระวังมันกัดเด้อ ตัวมันกัดเด้อ
เอาเอาขวัญ
หืม ดูพ่อไปเอาหญ้ามาให้แล้วนะ
ไปให้เขาเลยมันไม่กัดหรอก
ฮะ โอ้ชอบแล้วบัดนี้โอ้ ว้าวว้าว
ฮะบอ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 
อ่า ได้แอบได้แต่แอบมองริมรั้วเนาะเราเนาะ
หญ้ากระเทียมเขาเหม็น คุณหน่อยแค่จับ
ฮะ ให้พ่อเอาหญ้าให้อีกสิลูก เอาหญ้ามาให้มันกินอีก
เรียกเข้ามา
อืม
นี่จะไปไหนเนี่ยตัวเองเตี้ยๆเอง
<laughs> ไว้กระเตาะไว้กระเตาะตื่นเต้นตื่นเต้นได้ดูม้า
ยาวๆจับยาวๆ
อืม ตื่นเต้นได้ดูม้าหมดหรือยังควันนะลูกเอาให้หมดหรือยังคะโบเบยังนั่นไงนี่หล่นอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ไงคะนี่นี่หล่นอยู่ตรงนี้นี่ไงย่าอยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะ เออเอาให้ให้น้องกินจ้ะ อ้ำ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 จ้ะเอออ้ำ อืมอ้ำไหมอ้ำไหม <laughs> ไม่กินเหรอเขาไม่กินเหรอลูกไปไปเอากับพ่อไป เอากับพ่อหน่อย ไม่ต้องข้ามรอรอค่ะรอรอเดี๋ยวพ่อเอามาให้
หนูดึงแล้วให้ขึ้นสูงๆสิเอาหนูจับ
ดูนี่หญ้าก็มีนี่
ตรงนี้หนูสอบมา
<laughs> หญ้าก็มีให้กินเลยนี่ตรงนี้นี่ โอ้บรรยากาศดีขนาดเลย
ไปจับสั้นๆเดี๋ยวมันคาบมือตัวเองเข้าไปด้วย ดูสิเนี่ยขวัญนี่
หืม
ดูขวัญ
หืม บรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมน่ะ คนกินให้ให้หมดเลยเหรอโอ้ มีความสุขขนาดเลยนี่เห็นไหมล่ะ หืม อ๋อภาษาอังกฤษก็มาพุ่นอ่ะพุ่น
วันดับแต่เออดับแต่
อ่า
ให้ชมพู่แก้วด้วยนะ อันนั้นเขาไม่กินเลย
หืม Come on come on เห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะแทนใจบอก come on come on มา <laughs> ดีใจไหลเลยโอ้ คนน้อยนี่ ฮะ คนน้อยดีใจใหญ่เลยดูดู
ตัวไหนหล่อขวัญ
แทนเอาย่าโชว์ให้เขาข้างใน
โน่ โน่
ตัวนั้นหล่อ
สิ
ตัวนั้นหล่อกับเพื่อน
เออเออ
เขา นั่น
เรียกสิแทนเรียกเขาสิ
เขาตัดผมเหมือนขิง เลย
Come on come on สิ
ใช่ไหมขิง โอ้
แม่แม่ <laughs> วิธีการเรียกวิธีการเรียกม้าของพี่แทนนะแม่แม่มานี่แม่แม่
โอ้เขาตัดผมเหมือน เขาไม่กินตัวนั้นน่ะ ย่าตัวนั้นเขาไม่กินลูก
อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วลูกเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วค่ะ มาตรงนี้มาตรงนี้แล้วนี่ไงนี่ไงลูกมาแล้วมาแล้วค่ะนี่ไง ขึ้นมาแล้วอ่า <laughs>
ระวังลูกอย่ายื่นเข้าไปเยอะหนูเขามองอยู่เจ้าของเขาหนู
สนุก กินว่าขี้แตกได้เฮ้ย
เขาหญ้าธรรมดาเนาะ
<laughs> โอ้เออ
ม้าโพนี่
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเนาะอยากมามัดผมให้จังเลยนะมัดจุกให้จังเลยเนาะเป็นปิดหน้าปิดตาเลย
ตัดผมเหมือนขิงเลยนั่นน่ะ ตามเขาไปแล้วลูกพอแล้ว
<laughs> ก็ปิดหน้าปิดตาเลยลูกโอ้ เออ
เอออันนั้นสวย
ใบนี้เขาไม่กินขิงเขาเหม็นนั่นน่ะ
พี่เธอพี่ชมหันหน้ามาหน่อย
อ่า
หน้ามาหน่อย
ชาวแก๊งวัยกระเตาะเอาเอาเอาล้างมือด้วยนะไปจับขนเขาน่ะ
อยากมากับเขาอีกอยู่ ตัวขาวอยากมากับเขาอยู่
เดี๋ยวน้ำเปล่าหลังรถน้ำมี
อืม
เอาให้กินแล้วไม่ยอม
ล้างมือล้างแอลกอฮอล์นะลูก
เอา เอานี่เอาอยู่บอกกลัว
เฮ้ยตัวนี้สวยพ่อ
กลัวเขาไม่ได้กินหรอก
ตัวนี้สวย ไอ้ขนมันไอ้หัวอีกสีหนึ่ง
ไอสีคนละสีไงสองสี หัวออกดอนๆเหมือนเหมือนไฮไลท์เลยเหมือนผมไฮไลท์เลย โอ้ยดีใจหลาย
เออเออบอกเขาข้ามมาสิ
อืม
นาใจบอกเขาสิ
มีโขงชอบไหมล่ะโขง เขามีเขาไหม
หาหญ้าหาหญ้า หญ้าก็เปียกๆนี่น่ะฝนตกด้วย
แม่
ฟาร์มเขากว้างใหญ่มากเลยดู ความสุขของกะทิ ความสุขของกะทิ
หูเขาสั้นใช่ไหมขวัญ ขวัญให้เขาด้วย
ให้เขาให้แล้วเหรอลูกอิ่มหรือยังเขาอิ่มหรือยัง อ๋อเอาเอาเอาวิ่งตามวิ่งตามม่วนขนาดม่วนใจขนาดเอาเอาเอา <laughs>
จับยาวๆจับยาวๆ ทำให้เขาสิลูก
โอ้สองสาวขึ้นมวนขนาดเอาเลยนะ
ขวัญกลัวรีบไป
ชอบไหมคะ โอ้ชอบชอบเลยลูก อืม ไปกระต่อนี่ ม่วนใจเลย อืมฟาร์มเขากว้างขนาดเลยเนาะ ถ้าได้เข้าไปข้างในนี่คือสิดีเนาะ ขวัญจับเหรอ ขวัญจับยังไงลูกขวัญจับยังไงไปล้างมือด้วยนะลูกนะ
จักระบาแฟตพาลูกมาเบิ่งเด้อ จักระบาพาลูกมาเบิ่งมาเล่น นี่ใส่ โอ้มันเป็นสวนสัตว์นะ มันเป็นสวนสัตว์เปิดอายุไอ้ บิ๊กกูสก็มีได้อยู่ซัมเมอร์วิวเนี่ย โอ้
ว่าจะชวนไปอยู่แต่ก็เลยเอ้ยยังไม่
มันอากาศดีๆมันอากาศดีๆค่อยไปพาเด็กไปสวนสัตว์นะ
อากาศดีแล้วเมื่อวานอากาศดีฮะเนี่ยมื้อนี้ก็อากาศดี มีเวลาว่าง ครั้งหน้าเอาเคียวมาด้วยนะ ตัดตัดตัดหญ้าให้เขากินนะ เออ <laughs>
มันใบกระเทียมมันไม่กินใบนี้
อ๋อ มาดูของขิง มาดูอะไรล่ะลูก สีขาวเหรอ สีขาวมันไม่มา สีขาวเขาไม่อยากกินเขาไม่มาลูก
ตัวนี้หล่อไหม
นั่นเสียงเขาบลูบลูแล้วนะ เขาทำอะไรบลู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 แล้วนะ อ่ะ bye bye สิ bye bye สิลูกไปแล้ว
ขวัญบายบายเขาหรือยัง
bye bye ก่อน bye bye เขาก่อน bye bye เขาก่อน bye bye ก่อน
ไม่ออกถนน
bye หรือยัง ขวัญ bye bye หรือยังอ่ะ bye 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 สิลูก bye bye พอแล้วไป bye bye เขาแล้ว
บายเขาก่อนลูก
bye เขาก่อน bye เขาก่อน bye bye หรือยัง
เขาตามไปด้วยเนี่ยเขาจะตามไปข้ามฝั่งนู้นแหละ
Not going in us. Not going with us.
มาแล้ว
โอ้ยฝรั่งหน่อยเอ้ย
Not going.
มาลูกมา
มาแล้วค่ะมาแล้วพอแล้วลูกไป
ไปพี่ทาน let's go ค่ะ
ไปไปกลับบ้านแล้วค่ะ ไปอีกที่หนึ่งพ่อบอก
มาก่อนมา
เร็วๆ ไปดูบาบาชี